ผมเป็นภรรยาของสามีแห่งชาติตอนที่ 28 ภาพยนตร์เรื่องจารึกไว้ในใจถ่ายทำถึงส่วนสุดท้ายแล้ว เพื่อให้สอดคล้องกับภาพลักษณ์ซูบผอมของอาเคนอย่างอันอาจที่แต่เดิมก็ไม่ได้อ้วนในตอนนี้ยิ่งผอมลงไปอีก ตอนแรกใบหน้าของเขายังดูมีไขมันดูอ่อนเยาว์แต่ตอนนี้คางแหลม หลังจากแต่งหน้าแล้ว ยิ่งดูผอมจนน่าปวดใจในภาพยนตร์คือเพิ่งผ่านการต่อสู้อันดุเดือดสารวัตรเหลียงผู้รับบทเป็นพระรองบาดเจ็บสาหัสนอนสลบอยู่ทางหนึ่งอาเคนเอง ก็ได้รับบาดเจ็บกำลังกุมบริเวณท้องที่เลือดไหลไว้พยายามหอบหายใจอย่างยากลำบาก และกำลังต่อสู้กับน้องเล็กอีกหลายคนกล้องหมุนไปอีกฝั่งหนึ่ง พระเอกหยวนจือหมิงกำลังต่อสู้อย่างอุตลุดอยู่กับนักฆ่าอาเกา ตอนที่หยวนจือหมิงเตะออกไปอย่างแรง จนล้มอาเกาได้นั้นจู่ๆน้ององค์เล็กที่นอนอยู่บนพื้นก็ดิ้นรนลุกขึ้นมาคลำหาปืนที่ตกอยู่ไม่ไกลจากนั้น ก็เล็งไปทางหยวนจือหมิง ในฉากการต่อสู้อันวุ่นวายยอถึงแม้ม่านสายตาจะค่อยๆเลือนรางแต่เมื่อพี่ชายในสายเลือดกำลังตกอยู่ในอันตรายอาเคนก็ยังสังเกตเห็นสถานการณ์เป็นคนแรกเขาวิ่งเข้าไปรับกระสุนแทนพี่ชายทันที เสี่ยวอี้ หยวนจือหมิงกอดน้องชายเอาไว้เพราะยาเสพติด และความทรมานต่างๆ ในองค์กรนักฆ่าทำให้อาเคนในตอนนี้ทัก งะซูบผอมและทั้งซีดเผือดใบหน้าของอาเคนค่อยๆไร้สีเลือดเขาพยายามเอ่ยปากพูดอย่างยากลำบาก พี่ผมขัด ขอโทษพักพี่ต้องมีชีวิตอย่างดีนะครับ ในวินาทีนั้น อี้เฉินเหยียนที่กอดหยางอันอวีอยู่ก็รู้สึกปวดใจขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุ เป็นความรู้สึกที่คุ้นเคยเหมือนที่เขารู้สึกในความฝันเขาไม่อยากให้คนในอ้อมกอดตาย ไม่อยากไม่อยากมากๆ อยากจะหลบหนีความจริงอันโหดร้ายแววตาของอี้เฉินเหยียนฉายแววปฏิเสธ และดิ้นรน สองมือที่โอบหยางอันอวีค่อยๆ ไม่ได้น้ำตาไหลแต่กลับให้ความรู้สึกเศร้าเสียใจและหนักอึ้งสั่นมากขึ้น หนเขาในตอนนั้นทุกคนต่างถูกโน้มน้าว ด้วยความรู้สึกที่แท้จริงทีมงานนอกฉากต่างก็จมลงสู่ภวังค์แต่ผู้กำกับสวีกลับตะโกนคัดทุกคนล้วนแต่แปลกใจเห็นอยู่ว่าการแสดงเมื่อครู่ออกมาดีไม่ใช่เหรอเฉินเหยียนก่อนหน้านี้นายแสดงดีมาก ตอนที่กล้องซูมเข้าไปความรู้สึกที่แสดงออกมามันมากเกินไปมันมีอย่างอื่นปะปนอยู่ด้วย ผู้กำกับสวีขมวดคิ้วอี้เฉินเหยียนพยักหน้าในใจคิดว่าสมแล้วที่ผู้กำกับสวีเป็นผู้กำกับหน้าใหม่ ที่กำลังมาแรงบางครั้งสายตาก็คมกริบสามารถจับรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆที่คนนอกยากจะมองออกได้ ขอใหม่อีกทีนายกับเสี่ยววี่ผูพันเป็นพี่น้องกันเวลาถ่ายทำอย่าคิดอะไรเยอะ เข้าใจแล้วครับ อี้เฉินเหยียนตอบรับ สู้ๆหยางอันอวีกระพริบตาให้อี้เฉินเหยียนจากนั้น ก็หลับตาลงแกล้งตายอย่างว่าง่ายต่ออี้เฉินเหยียนผ่อนคลายลงถ้าเขามีน้องชายอย่างหยางอันอวีจริงๆ คงน่าสนใจไม่น้อยการถ่ายทำหลังจากนั้นราบรื่นมาก หลังจากอาเคนตายนางเอกที่แสดงโดยดังจิ้งก็หลุดพ้นจากฐานะ หญิงชู้ของหงตำจินเธอได้รับอิสระอีกครั้งแต่เพราะหลงรักหยวนจือหมิงข้างเดียวมาตลอด ดังนั้นตอนสุดท้ายจึงไม่ได้ลงเอยกันสารวัตรเหลียงหงรวบรวมหลักฐานได้มากพอ จึงสามารถเข้าจับกุมหงตำจินได้อย่างราบรื่น และหยวนจือหมิง ก็พาต้าเขอมาคอกี้มาที่หน้าหลุมฝังศพของน้องชายภาพยนตร์ ปิดฉากไปแบบนั้นบางทีอาจจะเรียบง่าย ไม่สมกับที่ทุกคนรอคอยแต่ความเสียใจเพียงเล็กน้อย ก็เพื่อการรอคอยครั้งต่อไปที่ดีกว่าเดิมใช้เมืองหลักประมาณ3เมืองผ่านการถ่ายทำที่ยากลำบากหลายเดือนภาพยนตร์ถ่ายทำเสร็จตอนใกล้วันปีใหม่พอดีทุกคนในกองถ่ายร่าเริงกันมาก แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกเศร้าไปด้วยนักแสดงนำหลายคนยืนขนาบข้าง โดยให้ผู้กำกับสวีอยู่ตรงกลางเพื่อถ่ายภาพเป็นที่ระลึก และรับประทานอาหารร่วมกันหลังจากนั้นหยางอันอวีกับชีเซนและทังกัวก็ขึ้นเครื่องงอกลับเมืองเอสที่จากมานานว่านชินจิงย่วนหยางอันอวีเปิดปฏิทินบนผนังไปที่หน้าถัดไปแล้วทอดถอนใจกับเวลาที่ผ่านไปอย่างรวดเร็วพริบตาเดียวก็ผ่านไปครึ่งปีแล้ว หลังจากกินข้าวเที่ยงที่บ้านเสร็จหยางอันอวีกอดหมอนอี้เฉินเหยียนที่ซื้อมาก่อนหน้านี้ นั่งพิงโซฟาอ่านนิยายกำลังภายในอยู่เงียบๆ1สัปดาห์ก่อนปีใหม่ ในฐานะดาราหน้าใหม่ที่เพิ่งเดวเขายังมีความนิยมไม่มากพอที่จะได้ร่วมอีเวนต์ปีใหม่ต่างๆการโปรโมทช่วงหลังของภาพยนตร์เรื่องจารึกไว้ในใจก็จะมีขึ้นหลังปีใหม่ เนื่องจากช่วงนี้ไม่มีตารางเดินทางหยางอันอวีจึงได้พักผ่อนเตรียมฉลองปีใหม่อย่างสงบปัง เสียงเปิดประตูดังขึ้นแต่หยางอันอวีที่นั่งพิงโซฟาก็ยังไม่ขยับนิยายบทนี้กำลังสนุกเขากำลังอินอีกทั้งฝ่ายนั้นก็มีกุญแจบ้านหน้าจะไม่ใช่คนแปลกหน้าหยางอันอวีเสียงของอี้เฉินเหยียนทำให้หยางอันอวีถึงกับสักเขารีบลุกขึ้นจนพลอยทำให้หมอนที่กอดไว้หล่นละ งอพื้นหมอนเป็นรูปหน้าของเขากลิ้งไปหนึ่งรอบจากนั้นก็หยุดลงที่ปลายเท้าของเจ้าตัวอย่างพอดิบพอดีอี้เฉินเหยียนก้มหน้าสายตาหยุดอยู่ที่หมอน 2-3 วินาทีจากนั้นก็ก้มลงหยิบมันอยากจะมุดหายหยางอันอวีที่อับอายขายหน้าสุดๆก้มหน้าลงทันทีไปในดินให้รู้แล้วรู้รอดตั้งแต่ปิดกล้องไปพวกเขาก็ไม่ได้เจอกันเลยพระหยางอันกลับมาเมืองเอสแต่อี้เฉินเหยียนต้องไปที่อื่นต่อตอนแรกอี้เฉินเหยียนดีใจมากอที่วันนี้ได้กลับมาบ้านแต่มาเจอสถานการณ์แบบนี้เขาควรต้องทำยังสระไม้มาลายหมอนี่หยางอันอวีลานอธิบายผมบังเอิญไปเจอ เข้าพลแล้วรู้สึกว่ามันน่ารักดีก็เลยซื้อกลับมาเห็นสีหน้าลำบากยากเย็นนั้นแล้วเห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายพูดความจริงเฉินเหยียน จึงไม่ทำให้ฝ่ายนั้นต้องลำบากใจเขาเพียงแค่วางงอหมอนกลับลงไปบนโซฟาเท่านั้นพอหันหลังให้หยางอันอวีอี้เฉินเหยียนก็ยกยิ้มมุมปากที่แท้ข้างกายเขายังมีแฟนคลับคนพิเศษซ่อนอยู่หนึ่งคนทักทำไมจู่ๆวันนี้คุณถึงกลับมามีเรื่องด่วนอะไรหรือเปล่าหยางอันอาพยายามผ่อนคลายบรรยากาศชวนกระอักกระอ่วนนี้ฉันจะพานายไปที่ที่หนึ่งเมืองเขตเป่ยซิ่งที่นี่เป็นชานเมืองที่ค่อนข้างห่างไกล และคิดไม่ถึงว่าอี้เฉินเหยียนจะอยู่ในคฤหาสน์ที่นี่ลองคิดอีกทีก็เป็นเรื่องปกติเพื่อไม่ให้สื่อมารบกวนอี้เฉินเหยียนจึงต้องย้ายที่อยู่เป็นประจำอีกอย่างตอนนี้ก็ไม่มีคนคนนั้นแล้วทำให้เขาได้อยู่อย่างสงบจริงๆตอนนี้เป็นช่วงฤดูหนาวกลางเดือนมกราคมเมื่อเทียบกับใจกลางเมืองแล้วอุณหภูมิของแถบชานเมืองจะต่ำกว่าหยางอันอาลงจากรถของ อี้เฉินเหยียนจู่ๆหิมะก็ตกลงมาเกล็ดหินพร่างพราวสวยมากจริงๆ หยางอันอวีถอดถุงมือแล้ว ใช้มือรองแต่น่าเสียดายที่พวกมันหายไปอย่างรวดเร็วอี้เฉินเหยียนมองทุกการกระทำของเขามีหัวใจอย่างเด็กหนุ่มอยู่ ด้วยคิดไม่ถึงว่าหยางอันอวียังจะตามฉันมาอากาศแบบนี้ยืนอยู่ข้างนอกนานๆจะเป็นหวัดเอาได้ อือหมอหยางอันอวีพยักหน้ารับอย่างว่างๆแล้ว ปล่อยให้อี้เฉินเหยียนจับมือไปตลอดทางจนเข้าไปในห้องโถงชั้นหนึ่งของคฤหาสน์สถานที่ที่บอกจะพาผมมาที่แท้ก็คือบ้านใหม่ของคุณน่าเหรอหยางอันอวีมองประเมินไปรอบๆห้องโถง ยังไม่เข้าใจเจตนาของอี้เฉินเหยียนอยู่ดี นี่ยังนับอยู่หรือเปล่า พูดไปอี้เฉินเหยียนก็ล้วงเอากระดาษโน้ตออกมาในกระดาษมีเป็ดตัวอ้วนอยู่หนึ่งตัวเป็นภาพที่หยางอันอวีวาดให้อี้เฉินเหยียนตอนอยู่ที่โรงพยาบาลในเมืองแซดนับอยู่แล้วสิ หยางอันอวียิ้มตาเป็นประกายอาวุธเขี้ยวเล็กๆสองข้างใกล้จะถึงตรุษจีนแล้ว พ่อกับแม่ของอี้เฉินเหยียนก็ไม่อยู่แล้ว ข้างกายไม่มีญาติที่ไหน เพราะงั้นเขาจึงฉลองตรุษจีนคนเดียวมาตลอดลี่เย่ช่วยซื้อของสำหรับฉลองมาไว้ที่บ้านเพื่อสร้างบรรยากาศเล็กๆน้อยๆในครัวก็มีวัตถุดิบพวกไอ กอเป็ดปลาเตรียมไว้มากมายเรื่องที่เกินความคาดหมายค่อยๆเกิดขึ้นเรื่อยๆตอนช่วงบ่ายที่หยางอันอวีอ่านนิยายอยู่ก็ไม่ได้คิดเลยว่าตอนนี้จะมาอยู่ในห้องครัวในบ้านของอี้เฉินเหยียนมาทำเปิดให้เขากินแต่หยางอันอวีก็ยังฮัมเพลงอย่างอารมณ์ดีช่วงตอนเย็นจากวัตถุดิบที่มีหยางอันอวีก็ทำอาหารออกมาได้5จานกับน้ำซุปอีก2อย่างหลังจากยุ่งกับการทำอาหารจนเสร็จเพิ่งจะถอดผ้ากันเปื้อนหยางเจวี่ก็โทรเข้ามาพอดีเซียวอวีนายอยู่ไหนไม่ได้อยู่ว่านซินจึงย่วนเหรอ น้ำเสียงของหยางเจเวียทั้งร้อนใจและทั้งเป็นห่วง งอครับผมออกมาข้างนอกออกไปไหนออกบ้านเพื่อนนะครับหยางอันอวีกรอกตาถ้าพี่ชายรู้ว่าตอนนี้เขาอยู่กับอี้เฉินเหยียนจะต้องโมโหแน่บอกความจริงมาหยางเจวี่ฟังความผิดปกติในน้ำเสียงออกผมหยางอันอวีได้แต่จำใจตอบความจริงผมอยู่บ้านอี้เฉินเหยียน อะไรนะหยางเจวี่พังงะตกใจยังไงอี้เฉินเหยียนก็เป็นนักแสดงในสังกัดช่างหวนมีเดีย ดังนั้นหยางเจวี่ย่อมรู้ตารางงานของเขาดีแต่เขาเพิ่งกลับมาเมืองเอสเมื่อเช้าทำไมตอนบ่ายก็มาลักพาตัวหยางอันอวีไปแล้วและหยางเจวี่โมโหแล้วจริงๆหยางอันอวีรีบปลอบไม่ต้องห่วงนะครับพี่ผมแค่กินข้าวเป็นเพื่อนเขาเพราะผมเคยรับปากเขาไว้ก่อนหน้านี้ในหยางเจวี่ไม่พูดอะไรก่อนหน้านี้พวกเขาสองคนน่าจะทำอะไรอย่างอื่นกันมาทั้งกัวไม่ได้รายงานความจริงแน่นอนขอโทษครับบอแต่เดี๋ยวผมก็กลับแล้วยังไงก็เธอต้องดูแลตัวเองให้ดีล่ะพี่ชายมักจะกำชับเขาแบบนี้เสมอราวกับว่าอี้เฉินเหยียนน่ากลัวจะทำอะไร ขาได้อย่างนั้นแหละนานๆครั้งทั้งสองคนจะได้กินข้าวด้วยกันบนโต๊ะอาหารอี้เฉินเหยียนยังคงไม่ค่อยพูดแต่หยางอันอวีสังเกตเห็นว่ามุมปากเขามีรอยยิ้มบางๆอยู่ตลอดเวลาเห็นแบบนั้นแล้วเขาก็อารมณ์ดี2 ทุ่มก่อว่าหิมะข้างนอกยังไม่หยุดตกบนพื้นมีแต่ชั้นหิมะทับถมแต่หยางอันอวีก็พันผ้าพันคอสวมถุงมือเตรียมจะกลับออกไปนายจะกลับบ้านเหรอครับคงนอนค้างคืนที่นี่ไม่ได้หรอกทำไมไม่ได้อี้เฉินเหยียนหันมาสบตากับหยางอันอวีจนทำให้เขา ค้างอยู่ที่เติมหิมะตกหนักขนาดนี้น่าจะพรุ่งนี้เช้ากว่าจะหยุดจากที่นี้ไปว่านซินจึงย่วนก็ค่อนข้างไกล นายอยู่ที่นี่ก่อนก็ได้ อี้เฉินเหยียนเอ่ยเสียงเรียบแต่แววตากลับไม่เป็นแบบนั้นแววตาของเขาสั่นไหวเลือนรางหยางอันอวีสายหน้ายังยืนกรานเหมือนเดิม ไม่เป็นไรขอรับอย่างมาก ก็แค่กลับถึงบ้านดึกหน่อย ถ้าผมอยู่ที่นี่จะทำให้คุณลำบากเปล่าๆ อยู่กับฉันตกลงไหม เป็นอีกครั้งที่หยางอันอวีอึ้งครั้งนี้ไม่ใช่อี้เฉินเหยียนมาอยู่กับตนแต่เป็นเขาที่ขอให้อยู่ด้วย หลังตรุษจีนเดือนกุมภาฉันก็ต้องไปต่างประเทศแล้ว นายอยู่กับฉันอีกหน่อยเถอะ ได้ฟังแบบนั้นหยางอันอวีก็ใจอ่อน แต่ตอนนี้เขาใช้ร่างของเจ้าของร่างเดิม และมักจะเกิดความคิดขัดแย้งอยู่เสมอเขาบีบมือยังอยากจะแน่ใจอีกเรื่องหนึ่ง คุณอยากให้ใครอยู่ด้วยหยางอันอวีถามออกไปแบบนั้นตัวเขาหรือแค่หมายถึงคนที่ชื่อหยางอันอวีอยากให้นายอยู่นายที่อยู่ตรงหน้าฉัน ค้างอยู่ที่เติมหิมะตกหนักขนาดนี้น่าจะพรุ่งนี้เช้ากว่าจะหยุดจากที่นี้ไปว่านซินจึงย่วนก็ค่อนข้างไกล นายอยู่ที่นี่ก่อนก็ได้อี้เฉินเหยียนเอ่ยเสียงเรียบแต่แววตากลับไม่เป็นแบบนั้นแววตาของเขาสั่นไหวเลือนรางหยางอันอวีสายหน้ายังยืนกรานเหมือนเดิม ไม่เป็นไรขอรับอย่างมาก ก็แค่กลับถึงบ้านดึกหน่อย ถ้าผมอยู่ที่นี่จะทำให้คุณลำบากเปล่าๆ อยู่กับฉันตกลงไหม เป็นอีกครั้งที่หยางอันอวีอึ้งครั้งนี้ไม่ใช่อี้เฉินเหยียนมาอยู่กับตนแต่เป็นเขาที่ขอให้อยู่ด้วย หลังตรุษจีนเดือนกุมภาฉันก็ต้องไปต่างประเทศแล้ว นายอยู่กับฉันอีกหน่อยเถอะ ได้ฟังแบบนั้นหยางอันอวีก็ใจอ่อน แต่ตอนนี้เขาใช้ร่างของเจ้าของร่างเดิม และมักจะเกิดความคิดขัดแย้งอยู่เสมอเขาบีบมือยังอยากจะแน่ใจอีกเรื่องหนึ่ง คุณอยากให้ใครอยู่ด้วยหยางอันอวีถามออกไปแบบนั้นตัวเขาหรือแค่หมายถึงคนที่ชื่อหยางอันอวีอยากให้นายอยู่นายที่อยู่ตรงหน้าฉัน ค้างอยู่ที่เติมหิมะตกหนักขนาดนี้น่าจะพรุ่งนี้เช้ากว่าจะหยุดจากที่นี้ไปว่านซินจึงย่วนก็ค่อนข้างไกล นายอยู่ที่นี่ก่อนก็ได้อี้เฉินเหยียนเอ่ยเสียงเรียบแต่แววตากลับไม่เป็นแบบนั้นแววตาของเขาสั่นไหวเลือนรางหยางอันอวีสายหน้ายังยืนกรานเหมือนเดิม ไม่เป็นไรขอรับอย่างมาก ก็แค่กลับถึงบ้านดึกหน่อย ถ้าผมอยู่ที่นี่จะทำให้คุณลำบากเปล่าๆ อยู่กับฉันตกลงไหม เป็นอีกครั้งที่หยางอันอวีอึ้งครั้งนี้ไม่ใช่อี้เฉินเหยียนมาอยู่กับตนแต่เป็นเขาที่ขอให้อยู่ด้วย หลังตรุษจีนเดือนกุมภาฉันก็ต้องไปต่างประเทศแล้ว นายอยู่กับฉันอีกหน่อยเถอะ ได้ฟังแบบนั้นหยางอันอวีก็ใจอ่อน แต่ตอนนี้เขาใช้ร่างของเจ้าของร่างเดิม และมักจะเกิดความคิดขัดแย้งอยู่เสมอเขาบีบมือยังอยากจะแน่ใจอีกเรื่องหนึ่ง คุณอยากให้ใครอยู่ด้วยหยางอันอวีถามออกไปแบบนั้นตัวเขาหรือแค่หมายถึงคนที่ชื่อหยางอันอวีอยากให้นายอยู่นายที่อยู่ตรงหน้าฉัน